สิบเจ็ด ปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรครับเป็นชาวจังหวัดสงขลาครับชกมา สามสิบแปด ครั้งครับชนะ ยี่สิบ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป เจ็ด ครั้งด้วยกัน ส่วนทางด้านนักชกมุมน้ำเงินครับ ทางด้านชนะพลนะครับ ก็ ยี่สิบเอ็ด ปีครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรครับมาจากอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ห้าสิบห้า ครั้งครับชกมาครับชนะ สี่สิบเอ็ด เสมอ หนึ่ง และก็แพ้ไป สิบสาม ครั้งด้วยกันครับ
เอาละครับยังไม่เคยชกกันที่ไหนมาก่อนนะครับครั้งแรกของทั้งคู่ บนสังเวียน อันเป็นตำนานนะครับนี่คือสนามมวยมาตรฐานแห่งแรกของเมืองไทยครับสนามมวยเวทีราชดำเนินครับ ซ้ายของชนะพลครับ หรือว่าเจ้าธนพลลูกพ่อพญาเสือครับหรือว่าเกียรติหมู่เก้าเดิมนะครับ อาวุธหลากหลายครบเครื่องนะครับวันนี้เจอกับฟ้ามงคลส.โชคมีชัยหรือว่าสารฝันกีฬานาทวีครับ กระดูกกระเดี่ยวอาจจะยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจแล้วก็การฟิตซ้อมนี่มาดีมากครับฟ้ามงคล
เอาครับมาดูกันครับ ขยับแหม ยังไม่เร่งไม่รีบด้วยกันทั้งคู่ครับ ชนะพลหรือว่าธนพลนะครับ ฟ้ามงคลถีบไปก่อนครับ ถีบซ้ายครับถีบขึ้นไปครับ เจ้าธนพล นวมแตะนวมครับ
ใช่ครับเป็นซ้ายเจอขวาครับ อ่าตัดล่างไปครับแม่ก็มันออกจากแนวเหยาะแยะไปนิดนึงนะครับ กรรมการก็เลยต้องมาเบรกเตือน ให้สติครับ ช้าไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าแม่ต้องต้องหวดหนักๆหน่อยครับ อ่าขยับครับ คือถ้าเกิดหนักไปคู่ต่อสู้เจ็บเดี๋ยวก็หนักคืนคราวนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะครับโอ้โหการบริหารพละกำลังนี่สำคัญเลยนะครับห้ายก
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับคือมวยเนี่ยมันต้องมีคนเจ็บตัวก่อนครับ
ครับ
เจ็บตัวแล้วนี่เชื่อว่าเกมมันก็จะสนุก ขึ้นมาแบบรวดเร็วมากขึ้นเลยครับ แข้งขวาครับเตะไปก่อนครับนี่ยืนเป็นมวยขวาเจอกับมวยซ้ายนะครับ รอจังหวะครับยังไงดีครับถีบซ้ายครับทางด้านฟ้ามงคล ซ้ายไปครับดึงหลบได้ดีครับทางด้านฟ้ามงคล รอจังหวะครับขวาคืนมาซ้ายครับตูมไป โยกไว้ครับซ้ายอีกทีครับทางด้านธนพลครับ ยังป้องกันตัวไม่ให้ถึงตัวได้ง่ายๆครับเอาครับขยับแข้งขวามาขวาคืนเจอแข้งขวาครับ ต้องซ้ายคืนครับทางด้านธนพล เริ่มครับเกมเริ่มเปิดครับ ขยับเตะตัดล่างไป
ซ้ายแหมชิงศาสตร์มาก่อนนะครับ เนี่ยครับเตะก่อนขอให้โดนแล้วครับได้เปรียบแน่ครับ ถีบซ้ายเท้าหน้าครับฟ้ามงคล ยืนมวยสวยทรงมวยดีพอกันเลยนะครับเตะพับในครับ ธนพลหรือว่าชนะพล แข้งซ้ายไปครับ
โยกกันไปครับ ถีบมาตัดล่างครับ ยังครับ เริ่มเห็นอาวุธคนละนิดคนละหน่อยครับ เชื่อเหลือเกินว่ายกต่อๆไปน่าจะได้ดูของดีครับเตะตัดล่างสับศอกไปครับ รวบไว้ครับช่วงท้ายล็อกมาขวางครับดูครับขวางแล้วตีครับตีมาตีคืนครับแล้วก็หมดยกแรกครับ
นะครับ นี่คือศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ครับผลงานของโปรโมเตอร์เดียร์ เกียรติเพชรพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์ครับโดยมีโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรคุณคำจันทร์ซาวคำเขตให้การสนับสนุน ขอบคุณผู้สนับสนุนเพิ่มเติมครับคอมแพคเบรกเบรกคุณภาพมาตรฐานยุโรปและอเมริกาการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งเปลี่ยนเบรกทุกครั้งเลือกคอมแพคเบรกเครื่องปรับอากาศแอร์กรีติดแอร์กรีดีคุ้มเวอร์มีอินเวอร์เตอร์ทุกตัว บริษัททวินสเปเชียลจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล เอส พี Warehouse เจ้าของเดียวกับ เอส พี กันชาดโดยเสี่ยสมพรแก้วรัศมีโชติครับรับสร้างโกดังอเนกประสงค์ทั่วประเทศโทรศัพท์ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก หนึ่ง สาม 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 สามครับเนี่ยครับแข้งซ้ายของธนพลครับ หรือว่าชนะพลในชื่อใหม่ครับ เดินเข้าหานะครับฟ้ามงคล
ขยับเข้าไปครับ ถีบซ้ายครับหลุดไปครับ ซ้ายครับ ชื่อใหม่นี่ชนะพลนะครับ อ่าเนี่ยเรียกชนะพลดีกว่าพี่ป๋อง อ่าไหนๆเขาเปลี่ยนชื่อแล้วไปไปเรียกชื่อเดิมเขาอีกนะ
ครับ ขยับเดินนะครับฟ้ามงคลครับ ลากแข้งขวาไปครับ ชนะพลรอดักด้วยซ้าย ขยับ มา กดมาเปลี่ยนชื่อเอาฤกษ์เอาชัยนะครับชื่อชนะพลครับ ก็คงจะอยากจะได้รับชัยชนะต่อเนื่องแล้วครับประมาณนั้นเลยครับเตะซ้ายมา ขวาคืนไปครับนี่มันจะไปยากอะไรครับเงื้อเงื้อแต่ไม่ออกนะครับชนะพลจังหวะนี้
เอาครับรอจังหวะครับขยับขยับซ้ายครับตัดล่างครับชนะพล ฟ้ามงคลคืนไปครับ ถ้าน้องดื้อแบบนี้เกมก็น่าจะไปทิศทางที่สนุกเลยครับ โดนเตะแล้วยังเดินครับท่านั้นฟ้ามงคลโดนตัด พับในไปอีกครับเอาครับผลักออกมาโอ้โหแข้งขวาครับ ทางด้านฟ้ามงคล
เอาละครับเริ่มเข้มข้นแล้วนะครับ ความถี่เริ่มมาแล้วครับนี่ครับสาดแข้งซ้ายไป แหมก็ฟังเสียงแล้วดูครับดูครับว่าใครเตะหนักกว่าใครละครับแฟนมวยครับเอาละครับต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วเตะขวาไม่เข้าครับฟ้ามงคลครับเดินเร็วขึ้นครับฟ้ามงคลแข้งซ้ายของชนะพลครับเตะดักเอาไว้
ตั้งรับก็จริงครับแต่แข้งซ้ายนี่ออกมาสกัดอยู่ตลอดครับซ้ายอีกแล้วครับ เอาครับก้มลงไปต่อยลำตัวครับแม่และจังหวะนี้นี่ เหมือนว่าจะไปโดนกระจับครับจังหวะเตะสวนขึ้นมาครับ
แต่มันก็คือเนี่ยโอ้มันมันก็น่าปวดหัวนะครับคือมันมันไม่ผิดกติกาครับ อ่า แต่ว่านักมวยมันเจ็บนะ
อ่าใช่ครับ
เออเจ็บมันก็ต้องออกอาการแหละครับอ่าก็แหมเอาว่ากันไปครับ <laughs> เอาหมัดหนึ่งสองครับฟ้ามงคลเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยค่อยวิพากษ์วิจารณ์เอาตีเข่าตีเข่ามาตีเข่าขึ้น สับศอกซ้ายครับ ศอกขวาครับฟ้ามงคลครับโมโหครับเสียบเข่าขวามาขวาโต้
เอาครับโมโหขวางแล้วสับศอกครับ ยัดเข่าแล้วมีศอกครับแล้วเติมเข่าครับทางด้านฟ้ามงคล
ไปต่อครับไปต่อครับฟ้ามงคลครับ หวดไม่หวดครับหวดไม่หวดหวดไม่หวดใครหวดใครซ้ายหรือขวา อ่าออกซ้ายมาก่อนนะครับนักชกจากนาทวีสงขลาครับ
ขยับไปครับ รอจังหวะช่วงท้ายมีอีกไหมครับสักแข้งเอาครับหมดยกที่สองครับ นี่ครับช่วงพักยกครับ ชนะพลนะครับมุมน้ำเงินครับ เจอกับทางด้าน ฟ้ามงคลครับนักชกมุมแดงครับ ยกที่ผ่านมามีจังหวะ เตะกระจับที่ไม่ได้ตั้งใจครับ เดี๋ยวมาดูครับยกนี้เป็นอย่างไรครับ เอาครับซ้ายครับดักเอาไว้ครับ รอจังหวะเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับ ทางด้านฟ้ามงคลครับยังคงเปิดเกมชวนทะเลาะก่อนครับ ขยับมาซ้ายอีกแล้วครับ โอ้ดูครับบริเวณ ต้นขาด้านในครับขาซ้ายของฟ้ามงคลนี่ต้องทาวัสลีนแล้วครับพี่ป๋องครับ
ครับคือไม่เลยนะครับ สองยกเท่านั้นเองครับเตะขาไม่แล้วนะครับ โอ้ไม่เห็นเห็นเลยครับ เอาละครับเอาไปต่อครับทางด้านของฟ้ามงคลครับ อ่าเจ็บก็ต้องทนเอาละครับเจ็บแกต้องเก็บอาการเอาพยายามออกมาหนึ่งสองศอกซ้ายเอาศอกขวาขึ้นไป
วนออกมาครับ ขยับรอจังหวะถีบซ้าย เดินมาครับขยับขยับขวาไปก่อนครับ รอครับยังไงดีครับรอจังหวะครับ นวมแต่นวมโอ้ยแม่จะศอกฟันศอกซ้ายครับ ถีบไปก่อนครับ วนออกมาครับหมัดเอาครับโอ้โหจะเตะแม่ดันไปลื่นครับ
อ่าเตะซ้ายดักเอาไว้ครับ ชนะพล ถีบขวาเอาเตะแม่ปลายปลายเท้าครับฟ้ามงคลครับ ก็เจอโจทย์ยากเลยนะครับฟ้ามงคลครับเพราะว่าชนะพลนี่เขาใช้กลยุทธ์ตีหัวเข้าบ้านครับไม่แลกซึ่งหน้าครับ ชนะพล หวดไม่หวดถีบขวาไว้ก่อนครับฟ้ามงคลขยับเอาโดนซ้ายของชนะพลอีกแล้ว
ขยับครับขวาครับขวามาศอกคืนไปครับ เอาครับรอจังหวะโอ้โหตั้งศอกแต่ไม่สนครับถึงตัวครับฟ้ามงคลล็อกแล้วตีตีครับวงในครับ บี้ในครับเปลี่ยนแผนครับจากยืนห่างวงนอกมาเล่นวงในบ้างครับ
ไปต่อครับฟ้ามงคลครับโอ้ยซ้ายครับเสียงดังเพี้ย ฟ้ามงคลหวดไม่หวด หวดไม่หวดครับเอาละครับตอนเข้ามุมอับ โอ้ยจะเข่าลอยสองชั้นนะครับฟ้ามงคลครับท่ายากก็มาครับ อ่า พยายามพยายามที่จะสอดในครับสอดในแม่ก็ยังทำอะไรกันไม่ถนัดครับ แต่ยุทธขาวเรศแยกออกมา
โอ้พยายามสร้างจังหวะให้ได้ครับให้กับตัวเองครับฟ้ามงคล ขยับขวาไปครับวนออกครับไม่เป็นเป้านิ่งซ้ายก่อนครับโอ้ยศอกกลับแม่และจังหวะนี้นี่ตัวเองไปได้ครึ่งรอบครับโดนศอกแต่เสียหลักกรรมการยังไม่นับครับ
อืมก็เรียกว่าสวิงไม่เต็มวงครับ เอาไปต่อครับฟ้ามงคลครับ ความพยายามนี่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ เตะพับในแทงเข่าซ้ายครับฟ้ามงคล อ่าบทเบียดครับก็มั่นใจในร่างกายเลยนะครับฟ้ามงคลครับแต่ว่าชนะพลครับแทงแล้วก็คาเอาไว้โบกกันใหญ่ครับนี่ครับทีมงานของฟ้ามงคลจากสโชคมีชัย
เร่งครับเร่งให้นักมวยเดินเร็วขึ้นครับซ้ายครับดักไว้ก่อนครับ ชนะพล ฟ้ามงคลดื้อครับเด็กมันดื้อครับขวางได้แม่แต่ยังตีไม่ได้ครับ
แหมก็น่าคิดนะครับว่าถ้าเกิดชนะพลโต้ไม่ได้ จะเป็นยังไงครับอ่าพักสักครู่หนึ่งก่อน กลับมาตามต่อนะครับคุณผู้ชมครับ ดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับโอ้ยจะสับศอกนะครับชนะพลครับ เนี่ยครับจังหวะเดินเข้าหาครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแฟนมวยครับว่าวันนี้ครับศึกมวยไทย ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ของเรานะครับจะมีรอบสองด้วยนะครับถ่ายทอดสดทางเพจมวยไทยเกียรติเพชรนะครับเพจ
ครับ
Facebook ของมวยไทยเกียรติเพชรนะครับ ก็รอบเหมาของแชมเปี้ยนนะครับรอบหลังเนี่ยครับคทาเพชรสิงห์มาวินครับเจอกับมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มโอ้โหจัดอย่างนี้เลย
ครับผม
แล้วก็มีมนแคนบูมเด็กเซียนเจอกับอภิสิทธิ์เมฆดำมวยไทยครับและมีสิงห์พยัคฆ์กิตติเมืองสตูลเจอกับดาฟี่สอเดชพันธ์ครับแล้วก็มีเพชรอุบลรถสวยจ่าเจตเจอกับหมึกดำสอสมานกาเมนครับ เอาละครับรอบหลังนี้ก็น่าดูน่าชมอีกสี่คู่ครับเป็นรอบเหมาของแชมเปี้ยนดนุชการอ่อนวิมล
ครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมเหมาพวงมาลัยพี่ป๋องสักรอบเถอะ
<laughs> เหมือนลำวงเลยนะครับเอาละครับสู้กันต่อครับบนเวทีครับคู่แรกในช่วงแรกของเราครับทางททบห้ากฎหมายเลขห้าครับเดินเร็วเหมือนเดิมนะครับฟ้ามงคลครับ ดักเตะซ้ายเอาไว้ครับชนะพล ถีบซ้ายครับ ฟ้ามงคลโอ้โหสลับเข่าลอยสองชั้นอีกแล้ว
ดูคือมีความมั่นใจเลยนะครับ ทางด้านฟ้ามงคลครับ มีทั้งศอกกลับเข่าลอยสองชั้นครับ แต่ตอนนี้นี่ต้องเข้าให้ถึงตัวให้ไวให้เร็วก่อนครับเพราะว่าทางด้านชนะพลเนี่ยก็มีแข้งซ้ายครับคอยดักเอาไว้ครับขยับขยับซ้ายครับนี่ครับดักไว้ก่อน ไม่ให้เข้าถึงตัวง่ายๆครับ
เนี่ยครับ ถีบขวาแต่ว่าแหมต่างคนต่างเสียบฉลับฉลับครับ เอาเร่งขึ้นมาครับแหมแต่ว่าแขนน่ะมันไปติดอยู่ตรงเชือกนะครับ กรรมการก็เลยต้องมาแยกเร็วครับ ฟ้ามงคลเดินต่อครับเตะพับในครับชนะพลเตะพับในโอ้แข้งซ้ายสูงครับ ไปต่อครับไปต่อครับฟ้ามงคลครับก็รอนตอนเข้ามุมอับครับมุมช่างภาพ เอาถีบเอาไว้
โอ้โหนี่ครับขยับรัวหมัดครับ เน้นหมัดแล้วก็ตามมาเสียบเข่าครับ ขวางไว้โอ้นี่ครับแผนของท่านฟ้ามงคลครับแยกครับแยกก่อนครับ ไปกันต่อครับกลางเวทีเดินครับ โอ้ดูครับเด็กมันดื้อครับซ้ายครับดักไว้ก่อน ขยับล่อจังหวะวิ่งเข้ามาชาร์จเข่าวงในตีครับชวนทะเลาะวงในครับหนีไม่ออกก็ต้องบังก็ต้องสู้เข่าครับท่านธนพลเจอศอกครับตีครับ ฟ้ามงคลดูครับ มองหน้าทีนึงอ่ะตีไม่ได้ครับแยกก่อน
แหมโบกใหญ่เลยนะครับ เนี่ยครับเสียตูสอโชคมีชัยครับ เตะซ้ายดักเอาไว้ครับชนะพลฟ้ามงคล ตีได้ไหมเอาตี แต่ว่าก็พยายามยกบังนะครับชนะพลครับ แหมแผนแผนปาชาดาอยู่ที่ฟ้ามงคลครับ แต่ว่าตีหัวเข้าบ้านนี่อยู่ที่ชนะพลครับ
เดินครับ พยายามใช้ร่างกายบดเบียดเข้าไปครับ ฟ้ามงคล ชนะพลยังไงดีครับ แอบเขี่ยวล่างครับเขี่ยวล่างแล้วยัดเข่าขึ้นไปครับแล้วก็ตั้งกำแพงคาไว้ครับตีครับ ไม่สนครับตีได้ทุกท่าครับทางด้านฟ้ามงคล แยกมาแยกก่อน
เข้มข้นเหลือเกินนะครับไปต่อครับไปต่อฮะ หวดไม่หวดครับต่อยขวาลำตัวครับ ฟ้ามงคลอ่ะ ต้องหาตัวให้เจอครับ ชนะพลก็พลิ้วออกขวาทีซ้ายทีเตะซ้ายครับหมัดหนึ่งสองของฟ้ามงคลแล้วก็ตีเข่าเจอซ้ายโต้ซ้ายราคาครับ พยายาม พยายามจะตีนะครับพยายามจะตีนะครับแต่ว่าแหมระบบป้องกันแกก็ดีเหลือเกิน
โอ้นี่ครับ แยกครับลากมาครับ เอาครับเดินครับ เดินต่อซ้ายครับดักเอาไว้จะศอกกลับไม่โดนครับเตะขวาหลุดไปอีกครับ ตอนนี้พยายามคิดอะไรออกแล้วก็ทำหมดแล้วครับ ส่วนนั้นชนะพลแกเห็นหมดเช่นเดียวกันครับอาวุธของฟ้ามงคลแล้วก็หมดยกที่สี่ครับ
ตามต่อนะครับขอบพระคุณผู้สนับสนุนครับค่ายมวยพอหอมกลิ่นครับคุณชัยพยับหอมกลิ่นครับค่ายมวยสิงห์มาวินโดยเสียหนึ่งทัชนนท์คชชาสุวรรณลูกหมากคุณภาพตราเจ็ตของไทยโดยท่านประธานสมเจตวุฒิเลิศเจริญวงศ์ครับโทรศัพท์ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง หก หก สาม สอง หก ถึง แปด แล้วก็ยาหมองน้ำเชงเช็คอิ้วกลิ่นยูคาลิปตัสโดยบริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดโทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า สี่ สาม ห้า เจ็ด หก สี่ ถึง หก
ดูครับจังหวะภาพช้าครับ พยายามที่จะเดินเข้ามาครับนี่ครับพยายามจะกระโดดเข่าลอยสลับขาสองชั้นครับเพื่อชาร์จครับ แต่จังหวะก็ยังไม่ได้ครับเจอแข้งซ้ายดักไว้ครับต่อยมาแล้วก็ตามมาเข่าวงในแต่เจอตั้งคืนไปครับ
เอาละครับนี่ครับบรรยากาศครับ ก็ หลังโควิดมาเนี่ยครับชาวต่างชาติก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนชาวไทยก็ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอาละครับ มาดูนะครับว่า ทางด้านของชนะพลครับ สี่ยกพยายาม เล่นงานด้วยการชิงออกอาวุธในจังหวะสองนะครับขณะที่ลูกเดินลูกขยันเนี่ยอยู่ที่ฟ้ามงคลนะครับท้าดวลชวนปะทะตลอดครับ ดูว่าจะออกแบบไหนอย่างไรนะครับอ่ามองยังไงก็ได้มองให้เหมือนกรรมการนะครับอ้าวเข้ามาเข้ามาคืนเข่าครับ
เอาครับ บี้สุดๆแล้วครับทางด้านฟ้ามงคลครับ ลากมาถอยเตะซ้ายครับดักไว้ครับเสียบมาครับ ล็อกแล้วตีครับตีคืนครับ ตีซ้ายครับทางด้านชนะพลครับ แต่ดูฟ้ามงคลแกก็ยังเดินอยู่ครับ
ครับ เนี่ยครับทีมงานเองก็บอกไม่ต้องเดินแล้วครับแต่ว่าแม่ก็ฟ้ามงคลก็ต้องเดินครับคือเดินแล้วทำทำได้นะครับและก็ มันเป็นทรงเดินด้วยครับมีความพยายามมีความตั้งใจครับ เดินต่อครับเอาเตะดักเตะเอาไว้ครับทางด้านของชนะพลครับ ตีมาก็ตีคืนครับ เราก็บรรยายไปตามอาวุธเลยนะครับ อ่าผันไปมองทีมงานทีมงานบอกว่าไม่ต้องเดินแล้วพอไม่ต้องเดินครับชนะพลก็ต้องเดินครับ
จับฟังกันแล้วครับตอนนี้ครับคนเดินครับ ขยับเดินเข้าหาครับซ้ายครับเตะได้ครับแต่ดูครับวงในครับ ลากมาตีครับทางด้านฟ้ามงคล
อ่าเสี่ยตู่ก็โบกมืออันบอกว่าโอ้ยแข้งซ้ายโอ้แข้งนี้ครับ อ่าแล้วก็โบกโบกไม่ให้เดินแต่ว่าแม่ฟ้ามงคลแกก็นี่ครับเกียร์เกียร์อาก็ไม่ค่อยจะมีด้วยนะฟ้ามงคลสไตล์ของเขาครับ
แล้วปัญหาคือแกไม่หันไปมองที่มุมด้วยครับ
อ่า
เออเอาครับนี่ครับเหมือนเหลือบเห็นแล้วครับออกมาถอยอีกครั้งหนึ่งครับฟ้ามงคลครับ โอ้ ถือว่าวันนี้นี่เดินเปิดเกมแล้วก็ใช้ความแข็งแรงครับ
อืม
อัดเข้าไปครับ
เอาแข้งซ้ายไปครับ ชนะพล แม่ กลายเป็น ขยับเดินเข้าหาแล้วเสี่ยงศอกแล้วโดนขวาของฟ้ามงคลครับ ปัจจัยแวดล้อมหลายอย่างเหลือเกินนะครับในสนามมวยครับ อ่าขยับเข้าไปครับชนะพล ถีบเอาไว้ครับตัดลำตัวครับชนะพลครับ เข่าซ้ายของฟ้ามงคลครับอ่าล่ะครับบังบ้างครับ ป้องกันบ้างครับฟ้ามงคลครับ
ขยับเดินครับสามสิบวินาทีสุดท้ายครับ ทางด้านชนะพลโอ้พยายามจะต่อยลำตัวครับตีครับ แต่ตอนนี้กลายเป็น ทางด้านฟ้ามงคลที่ รอดักตั้งรับบ้างครับ ดักเตะขวาไปครับ ขวาหลุดแล้วแหม วนออกมาครับ ช่วงท้ายครับ นับถอยหลังครับต่อยอีกทีแล้วยัดเข่ามาพร้อมเสียงระฆังครับหมดยกสุดท้ายครับ นี่ครับรุ่นน้องครับ ก้มกราบรุ่นพี่เลยครับ
ดูการชูมือครับ ชัยยุทธคำนเรศครับรวบรวมคะแนนครับด้านล่างก็มี นรินทร์ผ่องหิรัญรพินสอบเหล็กแล้วก็ศาสตราสุภาใสครับหันไปชูมือที่นักชกมุมแดงครับ ฟ้ามงคลส.โชคมีชัยครับ ขยันเดินเปิดเกมครับ ได้รับการชูมือเอาชนะชนะพล สอนิยมทรัพย์หรือว่าธนพลลูกพ่อพญาเสือครับ